สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับผมในช่อง SRINÙM นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธี แก้ไขปัญหา iPhone ชาร์จแบตได้แค่ 80% แล้วไม่ชาร์จต่อนะครับ หลายๆ คนอาจจะเกิดปัญหานี้ใช่ไหมครับว่าเราอะชาร์จแบต iPhone ได้แค่ 80% แล้วมันไม่ชาร์จต่อ มันพังหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่า มันไม่พังนะครับ เพียงแต่เราเนี่ยอาจจะไปเปิดโหมดถนอมแบตเตอรี่ หรือว่าซื้อมาแล้วมันเปิดไว้ให้อัตโนมัติครับ โหมดถนอมการชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยมันอยู่ที่ไหนมันจะปิดยังไง เราไปดูกันครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเลยเราจะกดเข้ามาที่ตั้งค่านะครับ กดเข้ามาแล้วเราจะเลื่อนหาคำว่าแบตเตอรี่ครับ เขียวๆเนี่ยครับ แล้วก็กดเข้าไปที่แบตเตอรี่นะครับ เนี่ยครับ แล้วมากดที่สุขภาพแบตเตอรี่ครับ กดเข้าไปเลย เนี่ยครับ จะเห็นการชาร์จเพื่อถนอมแบตเตอรี่ครับ ที่แรกมันจะเปิดแบบนี้ครับ เมื่อมันเปิดแล้วเนี่ย เวลาเราไปชาร์จมันจะได้แค่ 80% ครับ เพราะว่าเครื่องเราเนี่ยมันอาจจะร้อน และมันจะไม่ชาร์จต่อเพื่อเป็นการถนอมอายุขัยของแบตเตอรี่นะครับ เพื่อป้องกันแบตเสื่อมเร็วนะครับ เนี่ยฮะ แล้วมันถึง 80% แล้วเนี่ย พอมือถือหรือว่า iPhone เย็นลงเนี่ย มันจะชาร์จต่อให้เต็ม100นะครับ ก็คือประมาณช่วงกลางคืนนะฮะ ช่วงกลางคืนเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้โทรศัพท์เลย ดังนั้น iPhone มันจะชาร์จต่อในช่วงกลางคืนครับ ตื่นเช้ามามันก็เต็มครับ การชาร์จเพื่อถนอมแบตเตอรี่นะครับ มันก็ดีนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องการใช้งานทันที หรือว่าเราต้องการใช้งานตอนนี้มันก็ไม่ทันใจใช่ไหมล่ะครับ ดังนั้นเราก็กดปิดมันไปเลยครับ เนี่ยครับ แล้วก็กดปิดใช้ไปเลยครับ เนี่ยครับ พอกดปิดไปแล้วเราก็นำไปชาร์จต่อนะครับ พอเรากดปิดมันไปแล้ว แล้วเราก็ไปชาร์จต่อนะครับ มันก็จะชาร์จต่อให้เราจนถึง 100% เลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ กับการแก้ปัญหาแบต iPhone ชาร์จไม่เต็มนะฮะ ก็เพียงแค่เราเนี่ยมาปิดการชาร์จเพื่อถนอมแบตเตอรี่แค่นี้เองครับ ง่ายๆเลยครับสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ